เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องที่ท่านว.วชิระเมธี พระนักวิชาการ นักคิดนักเขียน และเป็นนักบรรยายธรรมะ ได้เขียนถึงท่านพุทธทาสภิกขุไว้ในแง่มุมที่บางคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ท่านว.วชิระเมธีบันทึกไว้ว่า ความกตัญญูของพระรูปหนึ่งซึ่งเป็นพระที่นักปราชญ์ยกย่องกันว่า100 ปีจะมีพระเช่นนี้รูปหนึ่งในประเทศไทย คือท่านพุทธทาสภิกขุ โยมมารดาของท่านพุทธทาสภิกขุชื่อแม่เคลื่อน นามสกุลผานิช ยูเนสโกยกย่องให้ท่านพุทธทาสเป็นบุคคลของโลก การที่ท่านพุทธทาสภิกขุจากพระป่าธรรมดาธรรมดาแล้วก็อยู่จังหวัดชายขอบ คืออยู่ถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานี อ่านพระไตรปิฎกด้วยตัวเอง เรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวเอง เรียนจบแค่ชั้นมัธยมปีที่2เรียนนักธรรมชั้นเอกแล้วบาลีก็ไม่ถึงปริญญา9แต่แค่ชั้นปริญญาธรรม3ประโยคเท่านั้น แต่ภูมิปัญญาของท่านพุทธทาสไปเวทีโลก ในมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกที่มีสอนเรื่องศาสนาและปรัชญา เขาจะต้องบรรจุคำสอนของท่านพุทธทาสเป็นหนึ่งในชิ้นงานสำคัญที่นักศึกษาจะต้องได้อ่านกัน น่าแปลกว่ายิ่งท่านมรณภาพห่างออกไปกี่ปีก็ตาม ชื่อเสียงของท่านกลับดังมากขึ้นเป็นทวีตรีคูณ ทั้งที่เป็นคนทั่วไป พอล่วงลับดับขันไปน่าจะหายแล้ว แต่ท่านพุทธทาสไม่ใช่ ยิ่งหายไปกลับยิ่งโด่งดัง การที่ท่านเป็นคนของโลก ท่านวมองว่า นอกจากอัจฉริยภาพของท่านแล้ว ยังเป็นเพราะโยมมารดาของท่าน ท่านพุทธทาสเคยพูดคำสำคัญเอาไว้ว่า ถ้าไม่มีแม่ ไม่มีสวนโมก ถามว่าทำไมท่านจึงพูดประโยคนี้ ก็เพราะว่า ตอนที่ท่านทิ้งกรุงเทพในปีพ.ศ. 2475 ก่อนที่คณะราษฎรจะเปลี่ยนแปลงการปกครองเพียง1 เดือน ท่านไปสุราษฎร์ธานี แล้วท่านคิดจะสร้างวัดป่าที่ไม่มีโบสถ์ไม่มีวิหาร ไม่มีศาลาการประเรียน ไม่มีพระพุทธรูป โยมแม่ก็เรียกไปถามว่า ลูก ลูกจะสร้างโบสถ์ยังไงล่ะ ไม่มีพระประธาน ไม่มีผนังโบสถ์ ไม่มีหลังคา ไม่มีช่อฟ้าใบระกา แม่ไม่เข้าใจว่าโบสถ์ของลูกมันจะนำไปสู่อะไร ท่านพุทธทาสก็ตอบว่า โยมแม่ โบสถ์ที่ลูกจะสร้างนี้นะ มันเป็นโบสถ์ที่ประดิษฐานอยู่ในหัวใจคน คือลูกจะสร้างโบสถ์ที่ไม่ต้องเปลืองอิฐ ไม่ต้องเปลืองปูน ไม่ต้องเปลืองก้อนกรวดก้อนหินแม้แต่ก้อนเดียว ลูกจะสร้างโบสถ์สร้างวิหารในใจคน แม่ท่านเป็นแม่ที่เสี่ยงมาก เพราะพระลูกชายคิดนอกกรอบ แต่แม่ท่านเห็นดีเห็นงามด้วย ท่านพุทธทาสเขียนไว้ว่า วันนั้นถ้าโยมแม่ห้ามคำเดียวว่า ลูกอย่าทำ คำว่าพุทธทาสไม่เกิด และโลกจะไม่ได้รู้จักพระพุทธศาสนาในมิติที่มีชีวิตชีวาที่สุดอย่างที่ท่านพุทธทาสเผยแผ่ เพราะฉะนั้นท่านจึงบอกว่า นี่นะที่ฉันเป็นพุทธทาสมาได้ เป็นเนื้อเป็นตัวมาได้ ใครก็ตามที่ชื่นชมอาตมาภาพ เห็นว่าถ้าทำประโยชน์ได้ดีที่สุด อยากจะชมอาตมา ขอให้ชมไปถึงโยมแม่ของอาตมาด้วย นั่นแหละ แม่ของอาตมาสอน แล้วท่านพุทธทาสก็ได้อุปนิสัยหลายอย่างมาจากโยมมารดา อุปนิสัยอย่างหนึ่งก็คือ ความกตัญญู ท่านพุทธทาสภิกขุเคยแสดงธรรมะกันหนึ่งเอาไว้ในวันแม่ 12 สิงหาคม ท่านเล่าว่า ท่านมีเรื่องที่น่าเสียใจอยู่เรื่องหนึ่ง คือท่านยังไม่ได้ตอบแทนพระคุณแม่ให้ถึงที่สุด ท่านเล่าว่า ตอนที่ท่านเป็นพระบวชใหม่ ไปอยู่ที่ป่าสวนโมกขพลาราม ชยา ทุกๆวันโยมแม่จะจัดอาหารใส่ปิ่นโตไปส่งให้พระลูกชาย และทุกๆวัน พระลูกชายพอฉันเสร็จแล้วนึกถึงบุญคุณของโยมแม่ ท่านจะเขียนข้อความใส่กระดาษเล็กๆ แล้วก็ม้วนแนบไปในปิ่นโต ให้คนเอากลับไปฝากโยมแม่ ทุกๆวันโยมแม่เอาอาหารใส่ปิ่นโตมาหล่อเลี้ยงกายของพระลูกชาย ทุกๆวันพระลูกชายเขียนธรรมะวันละข้อ แนบใส่ปิ่นโตกลับไปหล่อเลี้ยงจิตใจของโยมแม่ ท่านทำดีกับแม่ขนาดนี้ แทบทุกวันโยมแม่เอาอาหารใส่ปิ่นโตส่งไปถวายพระลูกชาย พระลูกชายเขียนข้อความธรรมะเล็กๆสั้นๆน้อมแนบใส่ปิ่นโตกลับไปเลี้ยงจิตใจของแม่ ตอนท่านอายุ 80 ปี ท่านบอกว่า อาตมายังเสียใจที่ทำดีกับแม่น้อยเกินไป เราท่านทั้งหลายเคยทำอะไรดีๆอย่างนี้บ้างหรือเปล่า เคยส่งอะไรไปให้แม่ไหม โดยมากเรามักจะโทรศัพท์ไปหาพ่อแม่ทีหนึ่งก็ตอนมีปัญหา ตอนดีๆไม่โทรหรอก เดือดเนื้อร้อนใจเมื่อไหร่โทรศัพท์ไปหา เดือดเนื้อร้อนใจเมื่อไหร่เขียนจดหมายไปหา ตอนที่เราอยู่ดีมีสุข เราแทบไม่คิดถึงคนสองคนนั้นสักนิดหนึ่ง ท่านอาจารย์พุทธทาสท่านเป็นลูกที่แสนดีเหลือเกิน อยู่มาวันหนึ่งที่สวนโมกนั่นเอง จู่ๆมีคนงานมาลิดรอนกิ่งไม้ซึ่งสูงชะลูด แต่ละต้นสูงกว่า10 เมตรหมดเลย ก็มีพระรูปหนึ่งไปฟ้องท่านอาจารย์พุทธทาสว่า หลวงพ่อ หลวงพ่อให้ใครมาลิดกิ่งไม้ในวัดเราหรือเปล่า ต้นไม้มันสูงครึ้มอย่างนั้นมันดูดีจะตาย ทำไมหลวงพ่อให้คนมาลิดกิ่งไม้ หลวงพ่อก็บอกว่า เธอจะรู้อะไร ฉันสั่งให้คนงานเขาลิดรอนกิ่งไม้ออกนี่เพราะมันบดบังทัศนียภาพ พระรูปนั้นถามกลับว่า อะไรครับหลวงพ่อคือทัศนียภาพ ท่านพุทธทาสตอบว่า เธอดูเขาลูกโน้นสิ แล้วท่านก็ชี้มือไป ไกลออกไปจากสวนโมกมีเขาอยู่ลูกหนึ่งชื่อเขาประสงค์ บนยอดเขานั้นท่านอาจารย์พุทธทาสเอาอัฐิคือกระดูกของโยมพ่อโยมแม่ไปบรรจุไว้ในถ้ำ และทุกวันท่านจะเดินออกกำลัง เดินออกกำลังเสร็จแล้วท่านก็หันไปมองยอดเขานึกในใจว่า โยมพ่อโยมแม่ที่ให้อาตมาได้บวชนี่นะ ไม่ต้องเสียใจ อาตมาได้ตั้งใจเป็นพระอย่างเต็มที่ ได้ตั้งใจเผยแผ่อย่างเต็มที่ ข้าวแดงแกงร้อนทั้งหมดลูกใช้อย่างคุ้มค่า ไม่ให้เสียทีที่โยมพ่อโยมแม่ได้ตั้งใจให้ลูกมาบวช ท่านไม่เพียงแต่ภาวนาท่านเขียนเอาไว้ด้วย ทุกเช้าเวลาเดินออกกำลังท่านก็จะมองไปที่ยอดเขาแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้แม่ อยู่ต่อมากิ่งไม้มันครึ้มบดบังยอดเขาประสงค์ท่านมองไม่เห็นยอดเขาเชื่อมกับโยมพ่อโยมแม่ไม่ได้ สัญญาณมันไม่ชัดก็เลยสั่งให้คนลิดกิ่งไม้อย่างที่บอก พระรูปนั้นได้ฟังก็บอกว่า โอ้โหท่านอาจารย์ ลึกซึ้งจริงๆท่านวชิระเมธีบอกว่า ได้อ่านเจอเรื่องนี้ถึงกับนิ่งไปหลายนาทีเลย นึกถึงว่าทำไมครูบาอาจารย์ชั้นผู้ใหญ่ของเรานั้นกตัญญูต่อพ่อแม่เหลือเกิน พ่อแม่ท่านล่วงไปแล้วตั้งกี่ปีกี่ชาติแต่ท่านไม่เคยลืม แต่เราทั้งหลายซึ่งยังอยู่นี่สิ พ่อแม่ยังอยู่ทำท่าจะลืม บางคนลืมจริงๆแต่บางคนแกล้งลืม พ่อแม่ยังอยู่แท้ๆแกล้งลืมเสียอย่างนั้น เหตุผลที่เราลืมพ่อลืมแม่ บางก็บอกว่า งานยุ่ง ช่วงนี้ลูกยังไม่ปิดเทอม หรือว่าต้องติดตามสามีไปราชการ หารู้ไหมว่า ตลอดเวลาพ่อแม่เฝ้ามองหาเราตรงทางเข้าบ้าน มองดูว่าลูกจะไปถึงเมื่อไหร่ ท่านอาจารย์พุทธทาสพ่อแม่ล่วงไปแล้วเหลือแต่เถ้ากระดูก กิ่งไม้มาบดบังทัศนียภาพของยอดเขาท่านสั่งให้คนลิดออก แล้วเราท่านทั้งหลายพ่อแม่ยังอยู่ในบ้าน โทรศัพท์หาพ่อแม่นิดเดียว นั่งรถไปหาแป๊บเดียวก็ถึง แต่แล้วเราก็ทำเป็นลืม คิดดูสิ อย่างนี้เราจะสู้ครูบาอาจารย์เราได้ไหม